อ่าพี่บอยพี่ดีมครับ
อืม
RATIONAL นี่ใช้เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิภายในกี่จุดครับพี่
ตรวจภายในเหรอ
ใช่ใช่อ่าอุณหภูมิภายในอ่ะมันจะมีทั้งในตู้แล้วก็อุณหภูมิในอาหารนะครับจริง
อ่า อ่า
ๆ อุณหภูมิในตู้เนี่ยมันเราต้องบอกว่ามันมัน basic ไป
อืมอืม
อ่า มาดูอุณหภูมินะครับ ภายในตัววัตถุดิบหรือว่าอาหารเราดีกว่านะครับนะ
อือฮึ ก็อันนี้คือเขาเรียกว่าตัว Meat Probe Sensor ในชื่อเต็มเขานะ
อ่าฮะ
เป็นเซนเซอร์ที่เข้าไปจับในอุณหภูมิในชิ้นเนื้อ สมมติตัวนี้เป็นไก่
อือฮึ
เวลาเสียบเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วยังไงต่อรู้ไหม ถ้าอ้ามือออกปุ๊บถ้าอ้ามือออกอย่างนี้ หมายความว่ามันจะวัดอุณหภูมิตั้งแต่ตรงนี้เลย จุดหนึ่งจุดสองสามสี่ห้าหก
อ่าฮะก็คือเรียงกัน
ขึ้นมา
6 จุด
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับเราจะรู้ทันทีว่าวัตถุดิบเราเนื้อตรงเนี้ยนะครับ ในแต่ละบริเวณ
อ่า แต่ละจุดของเขา
สุกเท่าไหนนะครับ
อย่างถ้าเป็นไก่เราก็ต้องการความสุกภายในเนาะว่าต้องการแบบแห้งขนาดไหน
สรุปอีกทีนะครับตัววัดอุณหภูมินะครับนะเราก็จะเน้นที่ตัวโปรบตัวนี้นะครับ
อืม
มีด้วยกัน 6 จุด 6 จุดเนี่ยครับเราก็จะเอามาวิเคราะห์อุณหภูมิภายในของอาหาร 1 ชิ้นนะครับนะแยกเป็นส่วนๆอ่ะก็ประมาณนี้โอเค
อือฮึ แต่แต่ลองคิดลองคิดง่ายๆ ถ้าไม่มีตัวนี้
อือฮึ
มันก็มีอย่างเดียวคือตั้งเวลา
อือฮึ
แล้วถ้าตั้งเวลาเราจะรู้ได้ไงว่าข้างในมันสุกไม่สุก
ใช่
นี่แหละมันถึงต้องมีตัวนี้
ถูกต้อง
ก็ถ้าเครื่องตู้อบมีปัญหาหรืออุปกรณ์ครัวมีปัญหา ติดต่อเรามาได้ที่ช่องทาง
นี่ด้านบนนี้ได้เลยนะครับนะบอยดีมพร้อมจัดให้ครับ มีปัญหาตรงไหนทักเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วย วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ